เมื่อความลับไม่มีในโลกอีกต่อไป จงตื่นโอ้โหความจริงที่ซ่อนอยู่การเปิดเผยแผนการเอาชีวิตรอดอันเป็นความลับของ เจ เอฟ เค ซีเนียนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าประวัติศาสตร์ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยได้ยินมาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจอห์น เอฟ เคนเนดีซีเนียนสามารถรอดชีวิตมาได้ไม่เพียงครั้งเดียว แต่ถึงสองครั้งโดยหลบหนีความตายเพื่อเอาชนะอำนาจมืดของกลุ่มคาบาลที่มีต่อโลกนี่ไม่ใช่การสมรู้ร่วมคิดแต่เป็นการเปิดเผยครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับอำนาจ ความลับและการเอาตัวรอดความลึกลับขององค์การเสียชีวิตของ เจ เอฟ เค ซีเนียนโลกเชื่อว่า เจ เอฟ เค ซีเนียนเสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่หลักฐานที่เพิ่มมากขึ้นกลับชี้ไปที่เรื่องราวอื่น ความตายของเขาอาจเป็นอีกวิธีหนึ่งในการหลบหนีเพื่อปกป้องความลับที่อันตรายเกินกว่าจะเปิดเผยได้หรือไม่จากรายงานการอพยพของหน่วยคุ้มครองพยานที่มีผู้เกี่ยวข้องกว่า เก้าร้อย รายแสดงให้เห็นชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การอำลาธรรมดา แต่เป็นปฏิบัติการลับเพื่อปกป้องความจริงอันยิ่งใหญ่ เว็บไซต์คุ้มครองพยานเหตุใดจึงมีผู้คนจำนวนมากที่ถูกย้ายเข้าสู่การคุ้มครองพยานเชื่อกันว่าบุคคลเหล่านี้ตระหนักถึงการอยู่รอดของ เจ เอฟ เค ซีเนียนและวาระซ่อนเร้นของกลุ่มคาบาลการคุ้มครองพยานไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันสงวนไว้สำหรับผู้ที่มีชีวิตตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากสิ่งที่พวกเขารู้ จังหวะเวลาและขอบเขตขององค์การปฏิบัติการนี้บ่งบอกถึงการสมคบคิดอย่างแน่นอน ความลับอันดำมืดของกลุ่มลับ เจ เอฟ เค ซีเนียน ไม่ใช่แค่ชายผู้มีความหวังแต่เขายังเป็นภัยคุกคามของกลุ่มลับที่คอยจ้องทำลายระบบโลก อาชญากรรมที่ถูกกล่าวหาจัดการเหตุการณ์โลกเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ การวางแผนสงครามการค้ามนุษย์และการครอบงำทางการเงินปิดปากใครก็ตามที่กล้าเปิดโปงการทุจริตของพวกเขา เจ เอฟ เค ซีเนียน อาจจะค้นพบความลับอันดำมืดที่สุดของพวกเขาได้หรือไม่ ความสิ้นหวังของคาบาลที่ต้องการกำจัดเขาออกไปก่อนในดัลลาสและต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยิ่งตอกย้ำถึงอันตรายที่เขาก่อขึ้นต่อการครองราชย์ของพวกเขา การเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาคณะผู้มีอำนาจปิดปากการคุกคามนับตั้งแต่เจ้าหญิงไดอาน่าไปจนถึงเชสเตอร์ เบนนิงตันจากแอนโทนี บอเดนไปจนถึงเซธริชบุคคลสำคัญจำนวนนับไม่ถ้วนที่เกี่ยวข้องกับความจริงหรือสาเหตุทางด้านมนุษยธรรมล้วนต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เหตุบังเอิญหรือการกำจัดผู้ที่เข้าใกล้ความจริงมากเกินไปอย่างเป็นระบบ การต่อสู้เพื่อความโปร่งใสความจริงกำลังปรากฏและการยึดเกาะของกลุ่มคณะก็กำลังอ่อนแอลง นี่คือการเรียกร้องให้ดำเนินการ ประชาชนจำเป็นต้องสามัคคีกันผลักดันความโปร่งใสและเรียกร้องความรับผิดชอบพายุเข้ามาแล้วความลับของคับบาลากำลังถูกเปิดเผย และโลกกำลังตื่นขึ้นมาประวัติศาสตร์จะไม่จดจำคำโกหกของพวกเขา แต่จะจดจำความจริงคุณพร้อมแล้วหรือยังการต่อสู้เพื่ออิสรภาพเริ่มต้นขึ้นตอนนอ Game Over ซองจดหมายที่ทำลายความลับของกลุ่มลับ ในงานศพของจอร์จเอช ดับเบิลยู บุชมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้โลกตกตะลึง เมื่อซองจดหมายลึกลับถูกส่งมอบให้กับภรรยาของคลินตัน โอบามาและบุชซึ่งเผยให้เห็นความลับที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่บันทึกเท่านั้น แต่เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยส่วนลึกอันมืดมิดของคาบาลและดีฟสเตทคุณจำได้ไหมว่าใบหน้าของเจฟบัตเปลี่ยนเป็นซีดเมื่อเขาอ่านเนื้อหาในซองจดหมายของเขา มันไม่ใช่แค่ความตกใจแต่มันเป็นความหวาดกลัวภายในซองจดหมายเหล่านั้นมีสมบัติล้ำค่าแห่งความลับที่ถูกค้นพบโดยกลุ่มหมวกขาวแห่งกองทัพ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลการทุจริตและอาชญากรรมที่กินเวลานานหลายสิบปี ฐานข้อมูลนี้ไม่ใช่แค่บันทึกแต่มันเป็นอาวุธนิทรรศการ การมีส่วนร่วมของวาติกันในแผนการร้ายระดับโลก ความเชื่อมโยงของนาโต้กับการค้ามนุษย์ บทบาทของ ซี ไอ เอ และ เอฟ บี ไอ ในเหตุการณ์ เก้าสิบเอ็ด จักรวรรดิเงาของตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์และรอธไชลด์ ความจริงเบื้องหลังการลอบสังหาร เจ เอฟ เค ซีเนียนแต่มันไม่จบเพียงแค่นั้น ความลับที่เปิดเผยในงานศพครั้งนั้นยังพาดพิงโอบามากับไวรัสอู่ฮั่น เปิดโปงเรื่องโกหกเกี่ยวกับบินลาเดน และเชื่อมโยงเพนเข้ากับเครือข่ายการทรยศหักหลังภายในรัฐบาลทรัมป์เองอีกด้วย จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช ผู้แจ้งเบาะแสน่าเหลือเชื่อที่บัตซีเนียนเองก็ได้กลายมาเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับกองทหารที่เขาเคยรับใช้มาก่อน ซองจดหมายดังกล่าวเปิดเผยบทบาทของเขาในการล้มล้างการปฏิบัติการของกลุ่มจากภายใน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ซองจดหมาย ช่วงเวลาแห่งการชำระแค้นเมื่อผู้รับได้อ่านจดหมายเหล่านี้ พวกเขาก็ไม่อาจซ่อนความสยดสยองเอาไว้ได้ แม้ผู้ชมจะทราบปฏิกิริยาของพวกเขา แต่เนื้อหายังคงเป็นปริศนาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ การเปิดเผยดังกล่าวได้สั่นคลอนรากฐานของอำนาจ และเปิดโปงการหลอกลวงหลายสิบปี และการจับกุมผู้ที่คิดว่าตนไม่อาจแตะต้องได้เพื่อรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปฏิวัติ ความจริงกำลังปรากฏและโลกกำลังตื่นขึ้นมา เวลาของคับบาลา สิ้นสุดลงแล้ว คำถามในตอนนี้ก็คือมีความลับอะไรอีกบ้างที่รอการเปิดเผย พายุมาถึงแล้วซองจดหมายนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อความลับไม่มีในโลกอีกต่อไป จงตื่นคำปราศัยของร็อกกี้เฟลเลอร์ที่รั่วไหลออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จะทำให้คุณขนลุกซู่ลองฟังและรับชมอย่างตั้งใจพวกเขามุ่งมั่นที่จะสร้างระบบการควบคุมทางการเงินของโลกในมือของเอกชนเสมาอามา ซึ่งสามารถครอบงำระบบการเมืองของแต่ละประเทศและเศรษฐกิจของโลกโดยรวมได้